โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่ม กันเลยก็ได้นะครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับเนาะทั้งชาวบาลานซ์เองนะครับ แล้วก็เพื่อนๆที่เข้ามารับชมจากข้างนอกนะครับ ที่ไม่ใช่สมาชิกบาลานซ์นะครับ ก็สำหรับในวิดีโอนี้นะครับ ผมเองก็จะมาสอนเพื่อนๆนะครับทำการติดตั้งโปรแกรม Adobe Photoshop ซี ซี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ซึ่งเป็นโปรแกรมที่ผมอาจจะใช้สอนใน channel ของผมนะครับ เพื่อเพื่อนๆนะครับจะได้แบบทำตามกันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะผมก็อยากให้ติดตั้งโปรแกรมตัวเดียวกันนะครับสำหรับ คอมของใครนะครับที่ช้าหน่อยมันอาจจะติดตั้งไม่ได้นะครับ อันนี้ก็ต้อง เสียใจด้วยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครที่สามารถใช้ Adobe Photoshop ซี เอส หก ได้อยู่แล้วเนี่ย แน่นอนว่ามันสามารถใช้ได้อยู่แน่นอนอยู่แล้วนะครับสำหรับตัว ซี ซี เองนะครับ ก่อนอื่นผมต้องขอโทษด้วยนะครับหากมีเสียงรบกวนจากข้างนอกเนาะเพราะว่าผมไม่ได้มีสตูดิโออัดนะครับ <laughs> อาจจะมีเสียงธรรมชาติเสียงรถเสียงอะไรบ้างนะครับ ก็ต้องขออภัย นะครับ อนาคตเดี๋ยวมีสตูดิโออาจจะทำได้ดีกว่านี้นะครับ ก็ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ ในส่วนของการติดตั้งเนาะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเองนะครับ มีโปรแกรม Photoshop ตัวอื่นอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ซี เอส นะครับ หรือว่าอะไรก็แล้วแต่แหละนะครับ ที่ไม่ใช่ ซี ซี เนาะ ก็ให้เพื่อนๆทำการลบโปรแกรมซะก่อนนะครับ ก็คือวิธีการลบนะครับ ให้ทำตามผมได้เลยนะครับ ก็คือให้เราครับเข้าไปที่ตัว Control Panel เนาะสำหรับใครที่ไม่มี Control Panel อยู่ อยู่ในหน้าเดสก์ท็อปแบบผมนะครับ ก็ให้ไปดูที่ Start นะครับ หรือว่าพิมพ์ค้นหาเลยก็ได้นะครับผม หลังจากที่เพื่อนๆเข้ามา Control Panel เสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เพื่อนๆกดตรง View By ตรงนี้ครับ บางหลายๆคนอาจจะเป็นแบบนี้เนาะ หรืออาจจะเป็นแบบนี้อยู่ นะครับ ให้เพื่อนๆเปลี่ยนเป็นอันแรกนะครับ มันจะได้เหมือนกันเนาะ แล้วก็หลังจากนั้นให้เพื่อนๆกดที่ uninstall a program ตรงนี้นะครับ สีฟ้าๆตรงนี้นะครับ อย่าไปกดสีเขียวนะครับ ให้กดสีฟ้าตรงนี้นะ แล้วก็ทำการลบโปรแกรม Photoshop ของเพื่อนๆซะก่อนนะครับเนาะเดี๋ยวผมลบของผมทิ้งเลยแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมติดตั้งให้ดูใหม่นะครับ ก็วิธีการลบนะครับ ให้เพื่อนๆคลิกขวากดตรงนี้ก็ได้หรือกดตรงนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าให้เราคลิกให้ถูกนะ ถ้ากดตรงนี้ ผมแนะนำให้กดโปรแกรมแล้วก็คลิกขวาดีกว่า ดูชื่อให้ถูกนะครับผม แล้วก็กด uninstall เนาะหลังจากนั้นก็ say yes ไปนะครับ เนาะเดี๋ยวมันก็จะขึ้นมานะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับทำการกด uninstall ได้เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวรอโหลดแป๊บหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวผม ตัดภาพไปที่ตอนมัน ลบเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเรามารอติดตั้งกันเลยแล้วกันเนาะ โอเคนะครับ หลังจากที่ ตัวโปรแกรมถูกลบเรียบร้อยก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะครับ ก็เพื่อนๆก็สามารถกด close ได้เลยนะครับ หรืออาจจะเป็น finish เนาะสำหรับเวอร์ชันอื่นนะครับ ที่ไม่ใช่เหมือนของผมนะครับ ก็ทำการกด close ได้เลยนะครับ แล้วก็โปรแกรมก็จะหายไปนะครับ เรียบร้อยนะครับ เมื่อกี้ผมลืมแจ้งไปนิดนึงนะครับ ก็คือตัวโปรแกรม Adobe Photoshop ซี ซี นะครับ สองพันสิบเจ็ด นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการอัปโหลดไปให้เนาะ เพื่อนๆก็สามารถไปดาวน์โหลดนะครับ ที่ลิงก์ใต้คลิปผมได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมใส่ลิงก์ดาวน์โหลดนะครับ ไว้ที่คำอธิบายใต้คลิปไว้ให้ละกันนะครับ เนาะ โอเคนะครับ ทีนี้นะครับสำหรับวิธีการติดตั้งโปรแกรมนะครับ สมมติเพื่อนๆดาวน์โหลดมาเรียบร้อยเนาะก็จะได้ไฟล์นะครับ เป็นไฟล์ โปรแกรมนะครับ ซึ่งมันอาจจะไม่เหมือนของผมนะหมายของเพื่อนๆอาจจะเป็นไฟล์ WinRAR แบบนี้นะครับ WinRAR แบบนี้นะครับ อาจจะเขียนชื่อนี้ไว้นะครับ Adobe Photoshop ซี ซี เนาะพอดีผมบีบอัดเป็นไฟล์ WinRAR ไว้ให้นะครับ เพื่อนๆก็สามารถ ดาวน์โหลดแล้วก็ extract ไฟล์ออกมาได้เลยนะครับหรือว่าแตกไฟล์ออกมาได้เลยนะครับ พอเพื่อนๆแตกไฟล์เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวมันก็จะขึ้นเหมือนของผมนะครับ ก็คือ มันก็จะขึ้นเป็นแบบนี้นะครับเนาะสำหรับใครที่ ใช้ Windows สิบ นะครับ หรือว่าใช้ Antivirus อยู่นะครับ ผมแนะนำให้ไปทำการปิด Antivirus ก่อนเนาะแล้วก็ สำหรับตัว Windows สิบ ก็ให้ทำการติดตั้งเอ้ยปิด Antivirus ให้เรียบร้อยนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยว โปรแกรมจะถูกลบเอานะครับเนาะเพราะว่ามันมองไฟล์ dot exe นะครับ ให้ปิดให้เรียบร้อยแบบนี้นะครับผม หลังจากนั้นนะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับ ทำการติดตั้งโปรแกรมนะครับ ตามผมได้เลยนะครับ ก็คือให้เพื่อนๆกดไปที่ Auto Play ตรงนี้นะครับ แล้วก็ Say Yes นะครับ เนาะแล้วก็กดไปที่ Install Adobe Photoshop ซี ซี สองพันสิบเจ็ด นะครับ หลังจากนั้นนะครับขึ้นแจ้งเตือนแบบนี้ก็ไม่ต้องตกใจนะครับ ให้เรากดตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่ะโอเคนะครับ หลังจากที่โปรแกรมโหลดเสร็จเนาะก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะครับ ตรงนี้อาจจะเร็วจะช้านะครับ ขึ้นอยู่กับคอมของแต่ละคนนะครับ ซึ่งพอขึ้นมาตรงนี้นะครับ ให้เราทำการ กดติ๊กตัว Photoshop ซี ซี สองพันสิบเจ็ด ตัว สามสิบสอง บิตออก นะครับผม แล้วก็ให้เราเลือกเป็นตัวนี้แทนตัวเดียวพอนะครับผม แล้วก็กด install ได้เลยครับ แล้วก็เดี๋ยวโปรแกรมก็จะทำการ install นะครับ หรือว่าติดตั้งนะครับ เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวผมตัดภาพไปที่ตอน มันติดตั้งเสร็จแล้วกันเนาะ ใช้เวลานิดนึงนะครับ ก็แล้วแต่ความไวของคอมพิวเตอร์นะครับ โอเคนะครับ หลังจากที่โปรแกรมนะครับทำการ install เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้เลยนะครับ ก็ ให้เพื่อนๆนะครับทำการกด close ได้เลยนะครับ ทีนี้ตรงนี้ครับเราทำการติดตั้งโปรแกรมเสร็จแล้วแต่ว่านะครับโปรแกรมของเรายังจะเป็นเวอร์ชันทดลองอยู่นะครับ ทีนี้วิธีการทำให้โปรแกรมครับเป็นเวอร์ชันเต็มเนาะสามารถใช้งานกันได้ยาวๆเนี่ยนะครับผมก็สามารถทำตามผมได้เลยนะครับ อ่าอันนี้นะครับสาเหตุที่ผมให้ปิดแอนตี้ไวรัสก็เพราะว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่ปิดนะครับ เดี๋ยวตรงเนี้ย นะครับมันจะถูกลบทิ้งไปเนาะนะครับผมถ้าเกิดว่าของใครถูกลบไปก็ให้ทำการ extract ไฟล์ออกมาใหม่แล้วกันเนาะแต่ว่าของใครมีเหมือนผมนะครับ ก็ ให้ทำการทำตามผมได้เลยนะครับ โดยการเปิดที่ อ่าโฟลเดอร์ crack เนาะแล้วก็โฟลเดอร์ patch นะครับผม กดตรงนี้ได้เลยนะครับ Say yes ครับเนาะเสียงเพลงดังนิดนึงนะครับ ก็อย่าลืมปิดเสียงเพลงด้วยนะครับ <laughs> นะครับ ทีนี้นะครับพอเปิดมาปุ๊บนะครับ หน้าตาโปรแกรมเจ้าตัว patch นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ให้เพื่อนๆเลือกนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็หาตัว Adobe นะครับ Photoshop ซี ซี สองพันสิบเจ็ด หกสิบสี่ บิตนะครับผมนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็หลังจากเรียบร้อยก็ให้ทำการกด patch ได้เลยนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ โปรแกรมก็จะทำการ patch เรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆก็กดปิดได้เลยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวโปรแกรมสามารถใช้งานได้หรือไม่นะครับอ่ะตัวนี้นะครับ Adobe Photoshop ซี ซี สองพันสิบเจ็ด นะครับอ่านะครับ พอเพื่อนๆเปิดมานะครับ หน้าตาโปรแกรมก็จะสามารถใช้งานได้นะครับผม ปกติแบบนี้นะครับ ไม่มีอะไรแจ้งเตือนนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ